ของเครือข่ายต่างๆนะครับอาเซียนสิบประเทศอาเซียนพลัสนะครับต่างๆที่พวกเราเห็นแล้วว่าต่างฝ่ายต่างคิดว่า <coughs> จะขยายดุลอำนาจความร่วมมือโดยเฉพาะยิ่งทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ตัวย่อตัวหนึ่งซึ่งผมเองก็ไม่คุ้นนะครับแล้วก็ได้ฟังจากที่ประชุมนี้ก็คือ ที พี พี เอ นะครับก็เมื่อเช้านี้ฟังรายการ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับซึ่งไม่มีคุณกรรณิกาเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ทราบวันนี้ไม่ใช่คิวนะฮะแล้วก็มีรายการ เก้าสิบหกจุดห้า ก็จะมีตัวย่อเขาก็พูดถึง ที พี พี เอ นะครับ ที พี พี เอ นี่เมื่อสักครู่ดูในเอกสารเร็วๆเนี่ยนะครับท่านก็คงเห็นว่าน่าจะต้องใช้การติดตามความพร้อมของเรามากนะครับเพราะว่า ที พี พี เอ ก็มีจุดเริ่มมาจากทั้งหลายประเทศนะครับเช่นบรูไนนิวซีแลนด์เราก็จะสับสนไปพอสมควรทีเดียวว่าจุดศูนย์กลางของการเจรจานี่อยู่ที่ไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า ในฐานะที่พวกเราเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับคงจะต้องติดตามดูว่าตรงจุดไหนที่เป็นโอกาสนะครับที่ฝ่ายในการที่จะใช้ประโยชน์จากการเจรจาเนี่ยจะเอาประโยชน์นะครับผมก็ตั้งเป็นคำถามว่า มหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดียุโรปก็ดีหรือแม้แต่จีนเนี่ยนะครับที่คิดการกันว่าต้องการให้อาเซียนเข้มแข็งเนี่ยนะครับ ก็น่าเป็นข้อคำถามนะครับว่าต้องการเข้มแข็งเรื่องอะไรนะครับเพื่อใครเขาจะยอมหรือไม่ที่จะให้เราเนี่ยเข้มแข็งเพื่อประโยชน์ของเขาลดลงนะครับถ้าย้อนไปดูก่อน สี่สิบ เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยไทยเราก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับเสือไม่ถึงสิบเอ็ดตัวนะฮะเสือห้าตัวนะครับเสือสิบเอ็ดตัวนั้นเป็นยานะครับที่โฆษณาขายนะฮะห้าตัวนี่ดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนั้นก็ปรากฏว่าหลัง สี่สิบ เศรษฐกิจตกนะครับเขาก็บอกว่าหลุดเลยทีนี้นะครับอาเซียนไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับอาจารย์สุรเกียรติใช้คำว่าหลุดจาก radar screen ออกไปเลยนะครับแต่ เอเปก ก็คิดว่าการผลิตหรือ domestic economy เนี่ยน่าจะ ดีนะครับน่าจะกระตุ้นก็มีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มาสู่อาเซียนซึ่งก็ตกลงกันไว้โดยข้อเท็จจริงนี่ตกลงไว้ถึง หกสิบสาม เพราะคิดว่า ประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี อย่างพวกแคนเบเดียนะครับเมียนมาลาวนะครับเวียดนามต่างๆเหล่านี้อาจจะยังไม่ทันแต่สุดท้ายก็เร่งขึ้นมาเป็น สองห้าห้าแปด ซึ่งจะถึงในไม่ช้านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเจรจาเหล่านี้ก็คือการปลดล็อกข้อกฎหมายเพราะมุ่งหวังเรื่องของ การไหลนะครับไหลลื่นของสินค้าบริการที่ใช้คำว่า free flow นะครับแต่ความจริงมันไม่มีทางฟรีไปจนหมดนะครับมันคงจะเป็นฟรีมากขึ้นแต่จะแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายที่มีอยู่และกำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับที่ผู้ที่ ต้องติดตามในเรื่องนี้นะครับในห้องนี้ก็มีหลายเครือข่ายเช่นติดตามเรื่องยานะครับติดตามเรื่องการขายสินค้าบาปนะครับเช่นเหล้านะครับบุหรี่ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งในนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นวงที่พวกเราโดยเฉพาะยิ่งการเกษตรซึ่งเป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็เราก็เคยเห็นผลกระทบต่างๆเพราะนั้น เอฟ ที เอ นะครับก็เริ่มหมุนเข้ามาจากวงเดิมที่เป็นทวิภาคี เช่นไทยสหรัฐตอนนี้ก็มีมาใหม่ๆนะครับเป็น เอฟ ที เอ ระหว่างอาเซียนยุโรปนะครับแล้วก็ ที พี พี เอ ก็จะเป็นรูปธรรมอันหนึ่งซึ่งได้ฟังจากพวกเราหลายคนว่า ในขณะนี้ก็อาจจะเป็นเวทีนะครับที่ฝ่ายที่ต้องการนำข้อกำหนดที่บางทีเกิน ไปจากสิ่งที่ควรมีนะครับในข้อตกลงการค้าโลกเคลื่อนในระดับบนเป็นพหุภาคีใหญ่โตเคลื่อนยากนะครับลงมาเป็นทวิภาคีก็ทำยากเอาแบบกลางๆมีห้าประเทศสิบประเทศแล้วค่อยๆให้พวกที่ยอมนะครับมาทำให้เกิดพลังในการกดดันพวกที่ไม่ยอมนี่จะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่หรือเปล่านะครับเหมือนเรามีเพื่อนมีฝูงนะครับเด็กๆตอนเป็นนักเรียนก็มี peer pressure นะครับไม่ทำก็รู้สึกว่าแย่นะครับรู้สึกว่าด้อยกว่าเขารู้สึกว่าเขาจะไปแล้วเราตามไม่ทันทั้งที่อาจจะยังไม่ได้วิเคราะห์ลึกซึ้งนะครับวันนี้คงจะได้เห็นว่า เป็นอย่างไรนะครับ การเจรจาทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมุ่งตัวเลขนะครับทางเศรษฐกิจแต่ว่ากลุ่มคนเล็กคนน้อยนะครับกลุ่มผู้ที่อาจจะไม่มีเสียงนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็ขาดเวทีที่จะให้เข้าไปนะครับหรือมักจะมีการกันออกจากการเจรจา ตัวอย่างที่ผมเจอมาเร็วๆนี้เลยนะครับเจรจาการค้าไทยรัสเซียเสนอให้มีนักวิชาการที่ทำการศึกษาเรื่อง แอดเบสตอสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการที่ไม่ได้ออกมา วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากมายนะครับ ผู้ที่รับผิดชอบก็ปฏิเสธนะครับเนื่องจากว่าในสิบกว่าหัวข้อของการเจรจาการค้าไทยรัสเซียเนี่ยก็มีเรื่องแอดเบสตอสซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับการที่ผู้เจรจาเนี่ยนะครับเป็นประเทศใหญ่ๆเนี่ยน่ากลัวนะฮะแล้วก็มีกลไกต่างๆมากมายรูปธรรมอีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะมาเปรียบเทียบกับหลายๆเรื่องที่พวกเราเคยเจอนะครับก็คือการใช้วิธีการทำลายความชอบธรรมนะครับของคนที่มาเคลื่อนไหวต่อต้านในกรณีนี้ก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นพานักข่าวไปเที่ยวนะครับที่ประเทศรัสเซียจากนั้นนะครับถ้าเราดูหนังสือพิมพ์ซึ่งวันนี้ก็คงมีสื่อมวลชนมาด้วยเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าอยากจะเรียกร้องทางจริยธรรมในวงการสื่อเหมือนกันนะครับว่าการที่ได้ไปต่างประเทศหนึ่งครั้งและกลับมาเขียนข่าวกันเต็มไปหมดนะฮะในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆแล้วเขียนผิดด้วยนะครับหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับโค้ดองค์การอนามัยโลกโค้ด ไอ แอล โอ ผิดๆถูกๆนะครับโค้ด ไอ เอ อาร์ ซี นะครับที่ทำเรื่องมะเร็งผิดๆถูกๆนะครับต้องเขียนแย้งกลับไปว่าทำไม่ถูกต้องแล้วก็มาวันสองวันนี้องค์การอนามัยโลกก็เปิดฉากแถลงเลยว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดในเรื่องของการที่ จะทำการค้าขายสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยนะครับโดยส่วนตัวเองก็ยังโดนนะครับสมาคมไม่ใช่สมาคมนะครับสำนักทนายความเนี่ยนะส่งจดหมายมาถึงอธิการบดีผมว่าขอให้นักวิชาการคือตัวผมเนี่ยนะหยุดการที่จะทำหน้าที่ทางวิชาการอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่พวกเราซึ่งอยู่ในแวดวงนะครับไม่ว่าจะเจรจาการค้ากับใครประเทศของเราก็เป็นเอกราชนะครับมีอัตวินิจฉัยมีผลประโยชน์ของประเทศในขอบเขตของเราที่ต้องดำเนินการนะครับ ผมจะย้อนไปอดีตนิดหนึ่งนะครับว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วการรวมตัวในอาเซียนเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ได้ไปอ่านในปาจารยสารนะครับในเล่มตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง นะครับซึ่งเขาได้เขียนไว้แล้วมาดูในเน็ตนะครับก็พบว่ามีการเผยแพร่เรื่องนี้แต่ว่าหลายคนอาจจะทราบแล้วนะฮะแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบก็คือในขณะนั้นเนี่ยนะครับประชาคมอาเซียนก็มีความคิดมีความดำริที่จะรวมกันนะครับและผู้นำในขณะนั้นก็คือท่านปรีดีพนมยงค์นะครับท่านไปเข้าอินเทอร์เน็ต search ท่านก็จะเห็นประวัติอยู่พอสมควรนะครับว่ามีความพยายามจะจัดตั้งสมาคมสหชาติแห่งเอเชียอาคเนย์หลายท่านอาจจะได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็ท่านปรีดีก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงนะครับจากผู้นำขบวนการกอบกู้เอกราชในย่านนี้ซึ่งเรากำลังจะทำอาเซียนเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเขมรนะครับท่านท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์ทั้งเจ้าเพชรราชทั้งเจ้าสุภานุวงศ์และนั่นเป็นการรวมตัวกันอย่างเป็นอุดมการณ์จริงๆแทบไม่น่าเชื่อว่าอย่างคนอย่างนายพลองซานก็สนับสนุนท่านปรีดีด้วยนะครับผมคิดว่าเจตจำนงเช่นนี้เนี่ยนะครับหรือการรวมตัวเช่นนี้มีน้ำหนักแต่อย่างไรก็ตามครับไม่แตกต่างกับสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ในขณะนี้ที่จะรักษาเศรษฐกิจของประเทศนะครับสหรัฐอเมริกาก็มีความกังวลนะครับว่าประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นไทยก็ดีในขณะนั้นนะครับแล้วก็ประเทศอย่างเขมรนะครับลาวหรือเวียดนามเนี่ยกำลังจะก้าวไกลเกินไปนะครับคือจะปรับเปลี่ยนประเทศให้ไปเป็นลักษณะของระบบสังคมนิยมท้ายที่สุดนะครับภายใต้ภาวะในอดีตนั้นอเมริกาก็จับมือนะครับกับขบวนการในประเทศไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับหรือแม้แต่ทางฝ่ายทหารเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็คือรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือยึดอำนาจทำการรัฐประหารนะครับยึดอำนาจจากรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับเราก็น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นสมาคมสหชาติแห่งเอเชียอาคเนย์นะครับซึ่งกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าเราย้อนรอยดูเราก็คงเห็นว่าการต่อสู้เพื่อประเทศนะครับเพื่อผลประโยชน์ของชาติเพื่ออุดมการณ์ของคนในประเทศและในเอเชียอาคเนย์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นก็ยินดีครับที่วันนี้เพื่อนๆของเรานะครับโดยเฉพาะยิ่ง FTAWatch นะครับซึ่งก็มีหลายๆท่านเช่นคุณกนิกาคุณจักรชัยและคณะนะครับที่ผลักดันในเรื่องนี้ติดตามเรื่องนี้อย่างแข็งขันนะครับเป็นพลเมืองที่มีพลังที่ใช้ข้อมูลใช้ข้อเท็จจริงนะครับแล้วผมคิดว่าพวกเรา ก็เมื่อไปตรวจสอบเขาก็พร้อมที่รับการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะนำอะไรไปอ้างอิงนะครับคุณกนิกาก็บอกแล้วว่าท่านก็ต้องรับผิดชอบในข้ออ้างอิงด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้เราคงประจักษ์มากขึ้นนะครับว่าสิ่งต่างๆที่วันนี้ได้ ได้คุยกันทั้งวันเนี่ยนะครับคงจะได้ความรู้ความจริงมากขึ้นแล้วก็เราคงไม่ใช่ไปทักท้วงเพื่อไม่ให้ประเทศก้าวหน้าขึ้นนะครับแต่เราคงทักท้วงเพื่อให้เติมเต็มว่าจริงๆแล้วมันต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าผลกระทบหลายด้านโดยเฉพาะยิ่งที่ ในเครือข่ายต่างๆได้ยกเป็นรูปธรรมนะครับว่าควรหรือไม่ที่เราจะให้ข้อตกลงบางอย่างนี้เกินจากที่ได้ศึกษากันมาลึกซึ้งและตกลงไว้ในขอบเขตการค้าโลกเนี่ยมันมันมีมีมาเกิดขึ้นในข้อตกลงการค้าย่อยๆนะครับท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเครือข่าย FTAWatch นะครับโดยเฉพาะยิ่ง ถ้าท่านเห็นแล้วก็คือคุณกนิกากิติเวชกุลซึ่งได้พยายามที่จะผลักดันให้เกิดเวทีในวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็อยู่ที่แผนงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็เห็นอาจารย์วรรณากับคุณกนิกาก็ได้คุยกันนะครับเพื่อให้มาสู่วันนี้อย่างแข็งขันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับโดยข้อเท็จจริงแล้วเครือข่ายต่างๆที่ร่วมกันจัดงานเนี่ยนะครับแล้วก็หลายๆท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เช่นท่านอาจารย์สุริชัยหวันแก้วซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ที่เยอรมันก็ฝากมานะครับบอกว่าอยากให้เราเปิดนะครับเวทีกับคนอื่นๆซึ่งเขาอาจจะมีมุมมองอื่นๆที่หลากหลายผมก็เรียนท่านว่าเราก็มีความจำกัดนะครับจะเป็นทรัพยากรก็ดีกำลังคนเพราะนั้นเราก็คงทำหน้าที่ได้ในบริบทประมาณขนาดนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าความคิดของเรานั้นเราไม่รับฟังหรือไม่ได้แลกเปลี่ยนนะครับท่านอาจารย์นิยดาตอนนี้ท่านก็ไปประชุมอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสังคมนะครับซึ่งความจริงแล้วท่านก็มีบทบาทที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้แผนงานของท่านก็คือกพยก็ได้ร่วมจัดงานในวันนี้ด้วยนะครับท่านอาจารย์จิรพรซึ่งก็เป็นหลักใน FTAWatch ด้วยนะครับซึ่งท่านคงจะมาร่วมงานและก็กล่าวปิดนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ก็คงจะช่วยในการทำให้ความคิดความรู้ที่พวกเรามีอยู่เนี่ยไปสู่การ ผลักดันนะครับเพื่อที่ให้เห็นรอบด้านแล้วก็ไม่เกิดการสร้างผลกระทบนะครับขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับที่วันนี้ทุกท่านที่จะมาร่วมในการให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอให้การประชุมวันนี้บรรลุผลก็ขอเปิดการประชุมครับขอบคุณครับ